อีซูซุเดินหน้าหาจิตรกรน้อยจัดประกวดวาดภาพดิจิทัลผ่านโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทตรีเพชรอีซูเซลจำกัดร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท.มุ่งมั่นสานต่อการสร้างเสริมจินตนาการให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ผ่านการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะประกวดวาดภาพแบบดิจิทัลรอบชิงชนะเลิศผ่านโครงการประจำปีอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารสำนักงานใหญ่บริษัทตรีเพชรอีซูเซลจำกัดอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ในปีนี้ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาต้องการส่งเสริมให้เยาวชนไทยตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการกับการแก้ปัญหาสุขภาพจิตเนื่องจากปัญหาเหล่านี้ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มคนรุ่นใหม่และเป็นปัญหาสำคัญในหลายประเทศทั่วโลกในขณะเดียวกันเรายังต้องการที่จะส่งเสริมทักษะทางศิลปะและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ผนวกกับความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพบริษัทจึงได้จัดการประกวดภาพวาดดิจิทัลในหัวข้อตระหนักรู้ดูแลใจให้ชีวีมีสุขซึ่งมีนักเรียนส่งผลงานเข้าร่วมเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโครงการเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้มีโอกาสแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการผ่านการใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางในการวาดภาพในปีนี้มีเยาวชนไทยทั่วประเทศให้ความสนใจโครงการเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมีผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจำนวน ยี่สิบ คน การแข่งขันแบ่งออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และไฮไลท์ของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศคือการประกวดวาดภาพพร้อมกันแบบสดๆในรอบชิงชนะเลิศโดยหัวข้อจะถูกประกาศขึ้นภายในวันแข่งขันและต้องสร้างสรรค์ผลงานให้แล้วเสร็จภายใน สาม ชั่วโมงเพื่อเป็นการฝึกฝนเยาวชนเข้าร่วมโครงการให้เป็นนักคิดเชิงสร้างสรรค์สามารถนำเอาสิ่งต่างๆรอบตัวมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีความหมายทั้งต่อตนเองและผู้อื่นถือได้ว่าเป็นความท้าทายของผู้เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละปีโดยปีนี้อีซูซุได้ใช้หัวข้อลดคาร์บอนช่วยโลกง่ายๆทำได้ทุกคนในรอบชิงชนะเลิศ โดยผลงานแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศมีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะอยากเรียนถามท่านประธานว่าทำไมหัวข้อในการแข่งขันรอบแรกและรอบชิงชนะเลิศในปีนี้ถึงได้แตกต่างกัน ไม่เกี่ยวข้องกันเหมือนกับปีอื่น ๆ ที่ผ่านมาคะ
はい。えーと、今年はですね、えー、コンテストの参加者の皆さんのですね、えーまあ、クリエイティビティと、あとその予想していない状況への対処。
ท่านประธานก็ตอบว่านะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องการจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีความรู้รอบตัว โดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนของเด็กนักเรียนเป็นหลักนะคะ เราจึงตัดสินใจทำให้หัวข้อรอบชิงชนะเลิศกับรอบแรกนั้นแตกต่างกัน โดยรอบแรกเราเลือกเรื่องปัญหาสุขภาพจิต คือตระหนักรู้ดูแลใจให้ชีวิตมีสุข และรอบชิงชนะเลิศเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการลดคาร์บอน นั่นก็คือลดคาร์บอนช่วยโลกง่ายๆทำได้ทุกคนค่ะ
เอ่อแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็คือเอ่อหัวข้อมันก็คือการลดคาร์บอนแบบง่ายๆค่ะ ก็เลยคิดว่าใช้จิ๊กซอว์ค่ะในการนำเสนอผลงาน ถึงตอนแรกจิ๊กซอว์มันจะระเนระนาดกันทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราได้เรียงกันแล้วมันจะทำให้โลกกลับมาดูดีขึ้นได้จากคนทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณ อีซูซุที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับ รู้สึกท้าทายที่ว่ามีคู่แข่งเยอะๆเต็มไปหมดดีกว่าปีที่แล้วมากๆเลยครับ รู้สึกว่าทุกคนมีฝีมือพัฒนาขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นกันมากๆ แล้วก็งานก็แปลกขึ้น สไตล์ก็หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับ หัวข้อก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็ดู ดูเข้มข้นมากขึ้น เรื่องราวของสงครามนะครับ การสร้างมลพิษที่มันเกิดขึ้นจากสงคราม ถ้าเกิดเราเลิกสงครามเนี่ย มันก็จะทำให้มลพิษลดลงได้นะครับ อากาศโอเคมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม